เรื่อง ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการ ดูก่อนมหาบพิตร อุบาสกผู้มีปัญญา พึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญา ผู้ป่วยได้รับทุกข์ ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่า ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว ในองค์พระพุทธเจ้า ในองค์พระธรรม ในองค์พระสงฆ์ และท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลาย ชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้า คือ เป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญ เป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำ และเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิ ดังนี้ ดูก่อนมหาบพิตร อุบาสกผู้มีปัญญา ครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์ ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการแล้ว พึงถามกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านยังมีความห่วงใย ในมารดาและบิดาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรา ยังมีความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราอยู่ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกะเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใย ในมารดาและบิดาก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใยในมารดาและบิดาของท่านเสียเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรา ละความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราแล้ว อุบาสกนั้นพึงถามกับเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรา ยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาของเราอยู่ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จักตายไป ถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใยในบุตรและภริยาของท่านเสียเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในบุตรและภริยาของเราแล้ว อุบาสกนั้นพึงถามกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านยังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่ อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า กามอันเป็นทิพย์ยังดีกว่าประณีตกว่ากามอันเป็นของมนุษย์ ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกา ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกา แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นดาวดึงส์เถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นยามายังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นดาวดึงส์ พวกเทพชั้นดุสิตยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นยามา พวกเทพชั้นนิมมานรดียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นดุสิต พวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นนิมมานรดี ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นนิมมานรดี แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นนิมมานรดีแล้ว จิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พรหมโลกยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แล้วน้อมจิตไปในพรหมโลกเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว จิตของเราน้อมไปในพรหมโลกแล้ว อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ แม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ยังนับเนื่องอยู่ในสักกายะ ขอท่านจงพรากจิต ให้ออกจากพรหมโลกแล้วนำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพรหมโลกแล้ว เรานำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะแล้ว อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า รู้ก่อนมหาบพิตร อาตมาภาพไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกัน ของอุบาสกผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้ กับภิกษุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นด้วยวิมุตติเหมือนกัน